ทางบ้านดารา ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมทางบ้านดารา ก่อนลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องครบถ้วนครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่ 2 เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวน 108 เดินจากเด่นชัยไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์ เดินทางกลับขบวนรถท่านนี้ขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ออกจากสถานีชุมทางบ้านดาราแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีพิชัยเป็นสถานีต่อไปครับ
สำหรับขบวน 108 นี้ออกชุมทางบ้านดาราไปแล้ว ไปจอดที่คือพิชัย บ้านโคนนะครับ โอเค แล้วก็